ครับสวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเผลอไปกด พอมันเลยไปเลยนะครับ
จับไว้
คนนี้เหมือนจะมีฝีมือมากดูลอกเขาสวยมาก พี่พีทนู่น ดินมันหล่นออกไปหมด
เดี๋ยวพี่เราเก็บงานทีหลัง
โอเค นู่นเทรลเลอร์ไปพาชมเทรลเลอร์กันก่อน จอดหน่อยแมคโครน่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ เดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆนะครับ ขุดคลองจน อันนี้คือขุดคลองตั้งแต่นู่น
จริง
นู่นครับถึงนู่น
จริงเหรอ
เออ ห่วย เลยเลยเลย
เก็บได้ไกลแล้วแต่ก็ดูแต่คลองนี่ดิ ยังไม่เก็บงาน
จะดูตรงนี้
ยังไม่เก็บงาน
เบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อย
อืม
เราไม่ได้ถ่ายหน้าภู
อยากตาย
ให้เบิ้ล
นะ
เบิ้ลท่อ มันเห็นแต่ขาภูนั่นนะ <laughs>
เป็นแล้ว
ไป <laughs> ดูดู โว้ยเกือบคว่ำ จอดจอดก่อนนะโคน่ะเอามาจอดด้านบนนี้ก่อนจะให้ท่านผู้ชมดู แมคโครลอยแมคโครเหยลอย พี่บีจุด ใช่ นี่ครับคันที่ขับเมื่อกี้ ดูด้านหน้า โว้ยเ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 ห็นด้านหน้าเลยรอบนี้ นู่นตัวอะไร ไปดูเทรลเลอร์กัน ขับต่อเลย
เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
เปลี่ยนไหมอ่ะผู้ รถรอ คันหนึ่งวิ่งได้ยี่สิบเที่ยวก็จะสลับวิ่งเนาะ
อย่าเอาเข้าไปชิดนี่ขึ้นมานี่ไหม
ครับ
พี่ไม่ไม่อยากเก็บงานบ่อย
เห็นตูดด้วย <laughs> ขออภัยนะครับเมื่อกี้พูดไม่เพราะ จะลอกไปถึงไหนเนี่ย
ยาวครับ
ผู้
อย่าอยู่ ต้องขอซี่เลย
พี่บีท
คาตังไม่เอาคาตังวิ่งอ่ะ
พี่บีท
นี่อาตังถ่ายให้ดูคาตังสิ
พี่บีท พี่บีทอย่าลืมด้วยเก็บงานเนี่ยลอกดินออกให้หมด
อาตัง ถ่ายรถอาตังด้วยดิ
นี่นะครับรถผมเอง แต่งสุด นี่ฝาครอบถ่ายให้ดูแล้วแหละ ตอนนั้นมันไม่ได้ห้างแบบนี้ ครับ มิชลินตัวเล็ก นี่
เออก็อย่างนี้
นี่นะครับ
อืม
เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูสักสองชั่วโมงไหม รอทีมงานนี้เลิกงานประมาณทุ่มห้าสิบ
ตังเป็นไอ้
กลับบ้านประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ
พูด
<laughs> ถ่ายหน้าคนกลับหน่อย ว้าว <laughs> ได้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย คนขับรถดำ